คุณเคยได้ยินคำว่าพลังทวีไหมคะ พลังทวีคืออะไร พลังทวีมีประโยชน์ยังไง และหลายคนพูดถึงพลังทวีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพลังทวีก็คือ พูดง่ายๆเหมือนเครื่องทุ่นแรงนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้เราประหยัดเวลา ประหยัดงบประมาณ ประหยัดกำลังคน ซึ่งพลังทวีเนี่ยเราสามารถ ทำได้จากหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การ ใช้เงินคนอื่น การใช้เวลาของคนอื่น การใช้งานของคนอื่น การใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของคนอื่นๆ รวมถึงการใช้ไอเดียของคนอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งคนรวยๆเนี่ยใช้พลังทวีเก่งมาก บอกเลยว่าเก่งมากนะคะ เพราะว่าการใช้พลังทวีเนี่ยมันเหมือนกับการที่เรา เอ่อใช้เวลาน้อยๆ แต่เราได้ผลลัพธ์ที่เยอะ แล้วก็ทำให้ เราทำสิ่งใหญ่ๆ พลังงานเยอะๆ จากสิ่งที่มันเล็กๆได้ง่ายๆ รู้แบบนี้แล้วนะคะ เราเนี่ยจะสามารถนำพลังทวีไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดยังไง ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถหาพี่เลี้ยง หาทีม หาเครื่องมือ หรือหาระบบมาช่วยในการทำให้พลังทวีเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ลองนำข้อมูลที่ครูสรุปมาให้แล้วไปใช้ประโยชน์ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ